Good afternoon Bangkok สวัสดีตอนบ่ายๆ ของดาวอังคารเนาะค่ะเนาะ สวัสดีวันอาทิตย์ ขอให้ทุกคนมีความสุขวันหยุดเนาะค่ะเนาะ มาจวดจาดฟาดบึ้มอีขี้คันคากเฒ่า ข้ามไปลาวซะมา อันคุยโว้โอ้อวดแท้หา อีขี้คันคากเฒ่า อีเป้าเปียก อีแม่ตู้หัวโอก กระจอกแท้ กูไปฝากช่องแหม ฮะ มึงคือกระจอกแท้ มึงลบเม้นกูเฮ็ดหยังอีควาย ฮะ อีสัตว์ มึงลบเฮ็ดหยัง เออ ให้มันเก่งคือปากมึงแหน่ นักเลงจริงเขาบ่ลบเว้ย ฮะ ควายตู้ อีหัวโอก อีควายทาม อีขี้ตะแลเปียก ฮะ อีปากจอม อีปากอ่อม อีผีเปรต มึงลบเฮ็ดหยัง กูไปฝากดีๆ เด้อหั่นฮะ มึงคือบ่ซอยโปรโมทให้กู มึงเห็นบ่น่ะบักหน้าตาบน่ะฮะ ผัวมึงอะ มันบ่ด่ากูเด้นั่น มีแต่มึงอะ ฮะ อีควาย หึงผัวบ่ เออ อีสันดาน <laughs> กูสิมาสิสะออนหัวปอดมึงฮะ เออ กูบอกว่าให้โปรโมทอันช่องซอยกูแน่ กูบ่จำเป็นต้องเอาหน้าตากูออกมาดอกอีควาย เอาออกมาบ่ออกมามึงก็แพ้กูอยู่ดีฮะ กูมาจัดมึง กูบ่ได้มาโชว์ความสวยงามฮะ โชว์บ่โชว์มึงก็แพ้กู อีควายตู้ มึงแพ้ตั้งแต่มึงเป็นลูกอกตัญญูพุ้น ควาย แพ้ตั้งแต่มึงเอาหน้าตามึงออกมานั่งด่าคนแหกปากด่าคนพุ้น ข้ามไปลาวทั้งทีแหม มีปัญญาซื้อกุ้งกิโลเดียวให้แม่มึงสแต็กหั่นบ่ฮะ ปานนั้นคือบอกคนนั้นคนนี้เขาไปเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ อีควายตู้ เออ บ่ต้องมาท้าพวกกูดอก อันบ่ต้องมาเว้าดอกว่า เออ คันสูไปหาแม่สู สูซื้อกุ้งให้แม่สูกินเป็น 10 กิโลพุ้น แน่นอน ไปบ่ไปกูก็สามารถสั่งได้ เดลิเวอรี่นะมึง มึงเข้าใจบ่ หาเก็บปลายทาง กูโทรไปตอนนี้เขาก็ไปส่งตอนนี้ อีควาย มันสมัยใดแล้ว แล้วอีกอย่างเขาทำการทำงาน เขาบ่ได้มานั่งขอทานแดกคือมึง อีขอทานออนไลน์ อีขายพ่อขายแม่ อีขายแดก อีเอาครอบครัวมาทำมาหาแดก กูเกิดมากูบ่ได้เฮ็ดคือมึงนะ อาชีพกู กูบ่ได้มาทำมาหาแดก ขอทานคนแดกคือมึงอีสัตว์นะ อย่าเอาเรื่องราวชีวิตมึงอะ มาคิดว่าคนอื่นเขาสิเป็นคือมึงอีควาย เออ อาชีพขอทานแดกนั่นคือมึง อาชีพด่าพ่อด่าแม่คนคือมึงอีสัตว์นะ อาชีพดูถูกเหยียดหยามบูลลี่คนน่ะคือมึงอีควาย เออ อาชีพใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นน่ะแม่นมึงกับบักหน้าตา บักหน้าหี ฮะ เป็นจั่งใด มีปัญญาส่ำนั่นบ่ฮะ อีหมอนแตดโกน คือแสมแลมแสมแลมเทิงบักลูกเขยจัญไร เทิงอีลูกอัปรีย์ทรพีชีกบาลแท้ฮะ สูสามารถเข้ากันปานเลข 11 แท้ เออ บ่มีไผห้ามไผเลยเด้ซุมซั่ว แทนที่มึงเป็นแม่เขาน่ะ มึงสิบอกสิสอนเขาอีควาย แต่ว่ามันก็เป็นสันดานมึงน่ะว่า บักสันดานซั่วนั่นหา อีควายตู้นี่มาอยู่เมืองไทย 18 ปีนะ มีปัญญาได้แค่บักผัวต่างชาติบ่ ชาติหมา ชาติซั่ว แซมแลมอยู่แคมหีสูน่ะ แม่เฒ่ากับอีคกอะ ฮะ แซมแลมอยู่หั่นล่ะ ปัญญามันมีส่ำนั้น พุ้น กูบอกมึงพุ้น คันมึงเก่ง บักสันดาน บักสัตว์นะ บักสัตว์ บักสัตว์หน้าขน บักหัวดอ กูบอกมึง ถ้ามึงมีปัญญานะ มึงไปสร้างเฮือนสร้างซานให้อีหมอน ให้คนยกยอปอปั้น บักสัตว์นรก มึงอย่าให้ปล่อยให้แต่คนมาด่าลูกด่าเมียด่าแม่เฒ่ามึงเลย บักสัตว์ บักหน้าหี บักผู้ชายหน้าตัวเมีย ฮะ บักบ่มีสติปัญญา บักพิกลพิการทางสมอง บักขี้ทูด บักหน้าตา บักคิงคองเฒ่า พุ้น ไปเฮ็ดให้คนเขาชื่นชมแม่เฒ่ามึง บักควายใหญ่ บักควายทาม บักลูกล้างลูกผลาญ บักทรราช ดีแต่แซมแลมอยู่นำแคมหีแคมแตดแม่เฒ่าเมียมึงกับเมียมึงเนาะ บักควาย ปากโปโป ปากเตื้อยๆ นั่น เฮ้ย บักคิงคองเฒ่า ก็เหมาะสมกันละวะกับอีขี้คันคาก อีพะยูนเกยตื้น อีพะยูนแคระเฒ่าเกยตื้น <laughs> อียักษ์ขมูขี อีรูปชั่วตัวดำ ขนาดข้ามไปหาพี่หาน้องหาแม่ นั่งสแต็กข้าว มึงก็ยังด่าคน อีสัตว์ ใดล่ะ ความสุขของมึงอยู่ไส ฮะ บ่ต้องมาถามกูล่ะ ความสุขกูอยู่ไสอะ ความสุขกูได้ด่ามึงไง <laughs> กูได้เห็นชีวิตมึง ได้สมเพชมึงไง สันดานมึง มันมักดูถูกคน มันมักล้อพ่อด่าแม่คน อีสัตว์นรก ฮะ เอาเวลาไปเบิ่งลูกเต้ามึงพุ้น เอาเวลาไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานไปเบิ่งแม่มึงพุ้นน่ะ ข้ามไปลาวทั้งทีกระจอกแท้ มีปัญญาซื้ออึ่งเคิ่งโลให้แม่สแต็ก โอ้ย อึ่ง 10 โตญาดกันแดก กูว่าผีเปรต พวกเปรตสัมภเวสี กูว่าแม่นสูญาดสแต็ก เข้าสากกันสแต็ก เฮ้ย เว้ากับสูต้องแบบนี้ล่ะ ฮะ เว้าภาษาคนบ่เข้าหูสู ซุมสมองกวาง เดี๋ยวกูสิมาจัดมึงต่อ กูแค่อยากมาออกมาถามมึงว่า ไสล่ะ ปัญญาของมึงอะ คนอื่นนะ เขาบ่จำเป็นต้องรอถูกลอตเตอรี่ ถูกหวยรวยเบอร์ เขาบ่จำเป็นต้องเป็นมหาเศรษฐี เขาจึงสิเลี้ยงดูพ่อแม่เขา อีสัตว์นะ ซื้อกุ้งให้แม่กินโลเดียว แหกปากอยู่ซั่น ซื้ออึ่งเคิ่งโลกระจอก อีมาดามกุย อีมาดามหีเน่าเป้าเปียก อีหัวโอก ฮะ อีรูปชั่วตัวดำ อีคางคกขึ้นวอ อีงัวลืมตีน อีลืมกำพืด ฮะ อีต่างด้าวสถุน กูด่าเฉพาะมึงเด้อ อีควาย อีกระจอก